สวัสดีวันที่สิบเจ็ดวันหวยออกนะครับ นี่นะครับ โกนที่สองวันนี้เพิ่ง น่าจะมาสำรวจนะครับ คิดว่าน่าจะเข้าแน่นอนครับนี่ อันนี้โกนที่สองนะครับ ของวันที่สิบเจ็ดนะครับ เห็นไหมครับ หาที่อยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู อีกโกนหนึ่งนะครับ เพิ่งน่าจะเข้าวัน สองสามวันแล้วครับ ผมไม่ได้ดู เออนี่นะครับ อันนี้ยังไม่เข้า แต่อันนั้นเข้าแล้วครับ เมื่อกี้ผมมาดู เห็นไหมครับ อันนี้เข้าแล้วครับ นี่ครับ ถ้าบินตามกันหลุยๆแบบนี้แสดงว่าเข้าครับ เข้าน่าจะสองสามวันแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกครับ วันนี้เข้าสี่โกนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนู่น อันนี้ในบ้านนะครับ ในบ้านนี้ผมวางอยู่ห้าอันหกอัน อันอันนี้แวบๆ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ยังไม่เข้า อันนี้ก็เข้านะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เข้านะครับ นี่น่าจะเข้าหลายวันละ เดี๋ยวผมไปดูอีกอันหนึ่งมันอยู่นู่น เดี๋ยวครับรอใจเย็นๆได้ดูแน่ครับ อันนี้นะครับ อันนี้เข้าใหม่ครับ หรือเพิ่งจะเข้าก็ไม่รู้นะครับเนี่ยนะครับ อันนี้เพิ่งนะครับ กำลังพากันมาครับนี่ เห็นไหมครับ พากันมาผมไม่กล้าเข้าไปแม่แม่มันเยอะ นี่ครับ อันนี้รังที่ สี่นะครับ นี่รังที่สี่ อันนี้ยังไม่เข้านะครับ นี่ครับ นี่ของในบ้าน อันนี้ ก็ไม่เข้านะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีครับ